ผมลองเข้าไปในอ่ากรอกกิจกรรม CLO อะครับ แล้ว มันกรอกมันมันกรอกได้แค่ช่องเดียวเองเหรอครับ อยาก
กิจกรรมตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อยาก
ก็คือถ้าสมมติ
ได้หลาย ๆช่อง
ในหนึ่ง CLO ใช่ไหมครับอยากได้หลายกิจกรรม ถ้าหนึ่ง CLO หลาย ๆ กิจกรรมครับอาจจะต้องบันทึกก่อน พอบันทึกหนึ่งรอบเนี่ยครับพอเรากดบันทึกเรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถกดบวกในแต่ละ CLO เพิ่มได้ครับ
แล้วมันจะมาออกในหน้ากรอกคะแนนในหน้ารวมไหมครับ ว่ามีช่องไหนบ้าง
มาครับก็คือสมมุติว่าอย่างอย่างเดี๋ยวผมขอ refresh นี้แป๊บหนึ่งนะครับอุ้ย อย่างอันเนี้ยครับตัว CLO ที่หนึ่งผมมีสองกิจกรรมนะครับถ้ามาที่ช่องกรอกคะแนนนะครับตรงนี้มันจะโชว์ว่าลำดับหนึ่ง หนึ่งลำดับหนึ่ง สองก็คือลำดับหนึ่งตัวแรกก็คือเป็นลำดับของ CLO นะครับอย่างอันนี้ก็คือลำดับ CLO ที่หนึ่งกิจกรรมที่หนึ่งลำดับ CLO ที่หนึ่งกิจกรรมที่สองนะครับถ้าเราเอาเมาส์ชี้ไว้อะครับสักครู่หนึ่งมันจะโชว์ข้อความหรือชื่อกิจกรรมที่เราบันทึกเอาไว้นะครับหรืออย่างอันนี้เป็นสอง หนึ่งก็คือ CLO ที่สองกิจกรรมที่หนึ่งนะครับเมื่อเอาเมาส์ชี้มันก็ก็จะโชว์ตัว ลองเพิ่มกิจกรรมนะครับสมมุติว่าผมเพิ่มกิจกรรมมาอีกอันหนึ่งนะครับ นะครับแล้วเมื่อบันทึกนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มใน CLO ที่สี่นะครับมีกิจกรรมที่สองเมื่อกลับมาที่หน้านี้ครับก็จะมีกิจกรรมที่ CLO ที่สี่กิจกรรมที่สองเพิ่มขึ้นมาให้เราสามารถกรอกคะแนนเพิ่มได้ครับ
คือตอนนี้ถ้าอาจารย์ยังไม่กรอก ซี เอ็ม เอส มาค่ะ แล้วอาจารย์บอกว่าอยากจะให้ทดลองไว้ก่อน มันหมายความว่าทีม อาร์ อี จี ต้องไปทำระบบหลังบ้านไป ไปดัมข้อมูลให้เอง ซึ่งขอความอนุเคราะห์ว่าอย่าดีกว่าค่ะ เพราะว่าที่เคยทำแล้วบางทีถ้าทำแล้วแล้วลบออกมันมันอาจจะมีปัญหาค่ะ ไหม หมายความถึงว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ถ้า ซี เอ็ม เอส ไม่มี อาจารย์ก็จะไม่มีวิชาให้เลือก ก็เลยถึงได้บอกว่า อาจารย์ไปลองทำกับเพื่อนก่อน ขอขอความอนุเคราะห์ค่ะ เพราะไม่งั้นทางนี้มันจะซับซ้อนเกินไปค่ะ ค่ะ คะ
อ่ะอันนี้ถามถามในมุมถ้าสมมุติเด็กคนหนึ่งจบไปมี
ทำทำไปไม่ไม่ต้องถามเราได้ไหมถามไปไป
อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับถามถามถามกรณีนี้เอาเอาเอา deadline แหละอย่างที่บอกอะเนาะถ้าเราขยับ deadline เป็นหกเก้าเลยสองทับหกแปดสามทับหกแปดเลยเอาเอาให้มันนิ่งเลยอะทุกอย่างทุกที่อ่ะอันนี้ผมถามในกรณีอย่างนี้ว่า ถ้าสมมุติเราทำไม่ทำเอาสาขาก่อนเนาะถ้าไม่ทำเราจะลงโทษสาขายังไง คือคือผมออกให้เด็กไม่ทันสมมุติอะเนาะเด็กก็ต้องมีอ่ะสอบ CFER เด็กมีทรานสคริปต์เด็กมี CLO ที่ต้องออกตัวนี้ตามกฎหมาย คำถามคือมหาลัยคิดไว้ตรงนี้หรือยังว่าจะจะ priority พวกผมยังไง อันที่หนึ่ง อันที่สองคือ เราพอจะมีเวลาให้เราได้หายใจกันไหมครับ
ตอบแล้วดูจะเป็นคนนิสัยไม่ดี
เออผมผมไม่ใช่นิสัยไม่ดีครับ เรายินดีทำตาม เพียงแค่ผมกำลังจะบอกว่า โอเคแหละ เรากำลังทำให้เด็กแหละทุกคนทำให้เด็กมันถูกต้องแหละ แต่คำถามคือ เราพอจะมีเวลาให้กันได้หายใจบ้างไหม
อ่าณตอนนี้เนาะกฎหมายมันบังคับใช้แล้ว เพราะฉะนั้นบางหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรหกหกที่มีคนจบการศึกษาแล้ว ตอนนี้สิ่งที่อาจารย์ต้องทำคืออาจารย์ต้องทำหลังบ้าน ทำที่ไหนไม่รู้ล่ะ แต่ณที่ตอนจบ หลักสูตรจะต้องส่ง พี แอล โอ มาให้ศูนย์บริการ เพราะฉะนั้นถามว่า ถามว่าต้องหรือจะมีบังคับอะไรเมื่อไหร่ ก็คือว่าจริงๆถ้าหลักสูตร ตามกฎหมายเนาะ ถ้าหลักสูตรทำตามกฎหมาย เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ข้อมูลที่ส่งมานี้ มหาวิทยาลัยต้องไป submit เข้าระบบกลางของอว ค่ะ อันนี้เล่าให้ฟังเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าในมุมของความรับผิดชอบหลักสูตร ที่ต้องทำตามกฎหมาย หลักสูตรหกหกมันต้องทำ แน่ๆ ถ้าไม่ทำในนี้ก็ต้องไปทำหลังบ้าน แล้ววันหนึ่งที่ระบบนี้จริงๆระบบนี้อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่งพวกที่ไปทำแล้วก็ส่งกระดาษให้ศูนย์บริการอ่ะ อีกแป๊บหนึ่งจะให้มาส่งในนี้ แต่อาจจะเป็นส่งไอ้ตัวสุดท้ายส่ง พี แอล โอ ค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าจะมี penalty อะไรไหม จริงๆขัดใจมากเลย เพราะจริงๆอยากให้มี แต่ตอนนี้มหาลัยไม่มีแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้ ค่ะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวอีกแล้ว ว่าตอนนี้มหาวิทยาลัย ไม่มี เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราไม่ทำอะไรตามข้อกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่นเราส่งหลักสูตรเข้าไปไม่ทัน เด็กก็ไม่ได้รับทุนการศึกษา อะไรสารพัดสิ่งที่มหาวิทยาลัยต้องมาแก้ไขให้หลักสูตรที่ไม่ทำ ขออนุญาตพูดอย่างนี้ได้ไหม ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้มีเนาะ มหาวิทยาลัยใจดีอยู่ค่ะ ไม่ได้มีการทำโทษอะไร แต่ถามความจำเป็นก็คือตามกรอบข้อกฎหมาย นะคะ ส่วนในหลักสูตรเก่ามันไม่ได้มีข้อกฎหมาย แต่ว่าเราก็ควรจะทำหลักประกันคุณภาพไหม ใช่ไหมคะ หลักประกันคุณภาพมันก็คือว่าหลักสูตรที่ดี ก็คือสิ่งที่ควรทำค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าถามว่ารอให้ระบบมันดีไหมก็ขออนุญาตยืนยันคำเดิมว่าดีที่สุดดีเลยมันไม่มีจริงอยู่ค่ะ เพราะ อาร์ อี จี ทุกวันนี้เราก็ยังทำมาใช้มา สามสิบ ปีแล้วเราก็ยังเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ตามบริบทที่เปลี่ยนไปค่ะ
ขอถามอาจารย์อีกรอบเดี๋ยวอาจารย์ช่วยเข้าไปตรงบันทึกช่อง จริงๆไม่ต้องบันทึกแล้วก็ได้นะคะ ดูมันเริ่ม ค่ะแล้วอาจารย์อาจารย์เลือก
ครับ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าอยากไป
แป๊บแป๊บนึงอาจารย์ปุ้ยค่ะแป๊บนึงอาจารย์เขายกมือค่ะ
ตอนนี้
คะจากการจัดการนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
ตามที่อาจารย์บอกว่าอยากให้ทำคือเข้าใจว่ากฎหมายบอกว่าต้องหกหกก็คือต้องทำแล้วใช่ไหมคะตรงนี้เข้าใจแต่ว่าทีนี้มันจะมีหลักสูตรของเราเนี่ยที่หลักสูตรก่อนหน้านั้นประมาณปีหกสามซึ่งนักศึกษาก็คือที่จริงตามกฎหมายไม่บังคับหลักสูตรก่อนหน้านี้ แล้วอาจารย์บอกว่าอยากให้ลองย้อนกลับไปทำหลักสูตรเก่าอะค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าการจัดการเนี่ยเราขอทำแบบหลักสูตรที่จะต้องใช้จริงๆเพราะว่าหลักสูตรเราเยอะมากนะคะปตรีเนี่ยประมาณเจ็ดแผนป่ะคะแล้วก็มีปโทปเอกอะค่ะซึ่งมันเป็นโหลดงานที่เยอะจริงๆทีนี้ถ้าเกิดอาจารย์เป็นห่วงว่าอาจารย์บางท่านสอนหลักสูตรเก่าก็จะไม่ลองทำตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะทุกคนที่สอนทั้งหลักสูตรเก่าหลักสูตรใหม่นะคะก็เลยอยากจะทราบนโยบายตรงนี้ว่าถ้าเกิดสาขามองแล้วเนี่ยหลักสูตรเก่าเนี่ยเราไม่ขอทำได้ไหมขอทำเป็นหลักสูตรที่จะต้องใช้ตามกฎหมายที่อาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเรียนแจ้งรองวิชาการนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นมติที่ประชุม Learning Outcome Transcript ค่ะ แล้วก็จากมติที่ประชุมก็จะมีการเสนอไปที่สภาวิชาการค่ะ เพียงแต่ว่าในส่วนที่เราคุยกันไว้หลักสูตรเก่าเนี่ย จริงๆเราหรือจริงๆหลักสูตรใหม่ด้วยนะคะ จริงๆเราโฟกัสที่ปริญญาตรีก่อนค่ะ เพราะปริญญาตรีมันเป็นมันเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็ในส่วนของหลักสูตรเก่าที่ถ้าอาจารย์มีหลาย มันมีหลายแขนงหรือหลายหลักสูตรย่อย อันนี้ก็เข้าใจอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าระบบมันก็ไม่ค่อยเอื้อ มัน duplicate ออกมาเพื่อแก้บางส่วนไม่ได้ ก็เลยถึงได้บอกอาจารย์ว่าในในส่วนของหลักสูตรเก่าอะค่ะ มองมันเป็นเครื่องมือ ถ้าถ้าหลักสูตรนั้นมันมีคนเรียนแค่คนเดียวสองคน หรือว่ามันไม่ได้ impact กับอะไรของอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องทำก็ได้ อันนี้อันนี้คิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าก็เหมือนกันหลักสูตรตัวเองก็ก็มีพวกย่อยๆ ก็ไม่ทำทำแค่เรื่องที่มันสำคัญสำหรับหลักสูตรเก่าค่ะอาจารย์
เดี๋ยวขอขอดูไอ้ตรงเลือกหลักสูตรอีกทีนะคะ
ได้ครับ ตรงเลือกหลักสูตรครับตรงเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าอย่างของสาขาเนี่ยมันเป็นเกษตรและอาหารมันจะต้องใช้หลักสูตรมันจะขึ้นให้ไหม
ครับ ทั้งสองอันคือเป็นวิชาเดียวกันเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะมันเป็นวิชาเดียวกันแต่มันจะมีรหัสหลักสูตรคนละอัน
อ๋อถ้าเป็นวิชาเดียวกันนะครับแล้ว CLO มันเหมือนกันจริงๆเลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้ครับมันก็จะถูกต้องอยู่แล้ว
ก็คือเลือกแค่อันใดอันหนึ่ง
ครับ ใช่ครับเพราะว่าอย่างตอน พี โอ โอ ก็คือสมมุติมันคนละหลักสูตรแล้วบางหลักสูตรอย่างเช่นหลักสูตรที่หนึ่งเลือกแค่ ซี โอ หนึ่งกับสองส่วนหลักสูตรที่สองเลือกอันที่สามกับสี่อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวมันจะคำนวณตามเวทที่เราระบุไว้บนระบบ ซี เอ็ม เอส เลยครับ จะคำนวณย้อนกลับขึ้นไปเป็น
เดี๋ยวนี้เข้าใจว่าของอาจารย์ปุ้ย
ก็ก็คือตรงตรงนี้กับ drop down อ่ะ
อาจารย์ปุ้ยถามถึง drop down ใช่ไหมคะงั้นถ้ายกตัวอย่างของหลักสูตรของโอค่ะผมมีการผลิตหกสี่กับหกแปดเพราะงั้นอย่างเช่นวิชาเลือกมันจะมีที่แบบอยู่กับทั้งสองหลักสูตรแล้วถ้าทั้งสองหลักสูตรกรอกไปใน
ใช่ใช่
ซี เอ็ม เอส แล้วเมนูจะอาจารย์จะเจอทั้งหกสี่ หกแปด ค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์อาจารย์ก็แค่เลือกมาอันนึง
แล้วแล้วแล้วเรา แค่นั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนถ้ามันเป็นวิชากลาง วิชากลางอย่างเช่นอาจารย์สอนวิชาสมมติศึกษาทั่วไป ทุกหลักสูตรควรจะกรอกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสมมติเนาะถ้าอาจารย์ศึกษาทั่วไปเลือกไปปุ๊บมันก็คงจะมีเป็นพืชมาเลยนะตอนนี้นะระบบตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลือกดูว่า เพราะอย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสที่บางหลักสูตรกรอกผิดกรอกถูกมันยังเป็นข้อข้อเสียของระบบอยู่นั้นอาจารย์ก็เลือกหลักสูตรไหนก็ได้ที่มัน CLO ครบ ถูกต้องเพราะอาจารย์เป็นผู้รับผิดชอบรายวิชาอาจารย์ควรจะรู้ว่าวิชานั้นมี CLO ครบถ้วนค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีหลายอันอาจารย์เลือกอันไหนก็ได้ที่ CLO ครบค่ะ
อาจารย์ลองช่วยกัน ก็คืออย่างอย่างของหลักสูตรเนี่ยก็คือเด็กปีสองอ่ะมันจะต้องเข้าอันเนี้ยปี ขึ้นปีสามมันแยกแยกสาขา เสร็จแล้วเนี่ยชื่อมันจะตามมาด้วยเลยก็คือตอนแรกเลยเนี่ยของของอาจารย์เนี่ยพอเข้ามาปีสองเนี่ยเด็กจะเด็กจะอยู่จะอยู่
เดี๋ยวอันนี้มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงที่หลักสูตรเขามีคำถามอื่นทั่วๆไปไหมคะ
ใช่พอเสร็จแล้วแยก
ไม่ครับอาจารย์
ค่ะขออนุญาตสอบถามไทม์ไลน์เกี่ยวกับสมมติเป็นหลักสูตรปรับปรุงใหม่สมมติเอ่อรอบปรับปรุงเนี่ยค่ะ ในอนาคตก็ยังคงมีการเปิดปิด ไอ จี กับ ซี เอ็ม เอส ใช่ไหมคะ แล้วถ้าสมมติว่าช่วงที่หลักสูตรที่เราปรับปรุงแล้วจะต้องมากรอกเพิ่มจะต้องทำเรื่องไปเพื่อที่จะขอมากรอกข้อมูลเพิ่ม ถูกไหมคะ เข้าใจถูกเนาะ แล้วแล้วทีนี้ ทุกรายวิชาค่ะต้องมี CLO ที่สอดคล้องกับ พี แอล โอ ในกรณีของวิชาที่เป็นศึกษาทั่วไปอะค่ะถ้าเรากรอกใน ซี เอ็ม เอส แล้วมันก็จะไปขึ้นเด้งในรายวิชาของของท่านอาจารย์ถูกไหมคะ ของท่านอาจารย์ที่สอนถูกไหมคะในรายวิชา ที่เป็นศึกษาทั่วไปอะซึ่งอาจารย์เขาก็จะมากรอก ให้กับ คือกรอกในระบบ
วิชาศึกษาทั่วไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือคือตอนนี้อย่างที่บอกอาจารย์น้ำเนาะตอนนี้ตอนนี้ ซี เอ็ม เอส มันถูกออกแบบมาเหมือนเป็นหลอดหลอดหนึ่งหลอดของหลักสูตร
ค่ะ
แล้วมันไม่มีมันไม่มีฐานข้อมูลของวิชา
แล้วอย่างสมมติพวกคะแนนพวก กิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราต้องไปกรอกเองเราเราจะเอาข้อมูลในส่วนไหนมากรอกสมมติวิชาศึกษาทั่วไป
ไม่ศึกษาทั่วไปคือทั้งหมดนี้คนสอนเป็นคนกรอก
อ่าใช่ค่ะที่ที่เรา
คนคนสอนมีหน้าที่เราเรามีหน้าที่แค่ mapping
อืม ค่ะซึ่งผู้สอนเขาจะก็จะทราบเองว่าท่านต้องกรอกอ่า
คน คนสอน คนสอนรับผิดชอบ ซีแอลโอ คนสอนมีหน้าที่ส่งข้อมูลให้หลักสูตรต่างๆว่า
ค่ะ
ซี แอล โอ หนึ่งของวิชาของเขา นายกที่อยู่ไฟฟ้าได้เท่าไหร่ นายขอที่อยู่การผลิตได้เท่าไหร่
อืม
แล้วระบบมีหน้าที่ดึง เพราะว่านายกอยู่ไฟฟ้า ข้อมูลนี้จะเอาไปถูกคำนวณตามเจ้าของหลักสูตรไฟฟ้า
ค่ะ
นายขอวิชาเดียวกัน ซี โอ เดียวกัน แต่พอไปประมวลก็จะไปประมวลมาที่ พี แอล โอ ของหลักสูตรของการผลิต
ก็คือถ้าทุกรายวิชาที่เราเอาไปประเมินผลใน ใน ซี เอ็ม เอส มันก็จะลิงก์ไปเองได้เลยแล้วเราก็เอาไปใช้ต่ออย่างนี้ถูกไหม
ตอนนี้มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าข้อเสียคืออย่างที่บอกว่าพวกที่ที่อย่างที่ว่าพอดีว่าอันนี้อย่างบอกก็ขอโทษ คือเรา จะพูดชั่วๆก็คือเราเราไม่ได้เป็นคนดู ซี เอ็ม เอส มาตั้งแต่แรก เราเป็นคนมา
อืม
ทดลองใช้เฉยๆ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าวิชามันแก้ไขแค่วิชาใช่ไหม สมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลง ซี แอล โอ ตอนนี้มันกลายเป็นว่า ซี แอล โอ ต่างๆเนี่ยเจ้าของหลักสูตรต้องเป็นคนเอา ซี แอล โอ ไปใส่ ถึงแม้จะไม่ใช่วิชาหลักสูตรเรา
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะงั้นจริงๆแล้วระบบเนี่ยมันควรจะมีฐานข้อมูลของวิชากลางแยกออกมา เพื่อที่จะปรับปรุงตรงนี้แล้วปุ๊บให้มันไปกลับไปแก้ไข เพราะไม่งั้นตอนนี้ถ้าถ้าระบบไม่มีการปรับปรุงเนาะ สมมุติว่ามีมีวิชาใดวิชาหนึ่งที่เป็นวิชากลางเขาเปลี่ยนแปลงทุกหลักสูตรต้องไปแก้ ซี เอ็ม เอส หมดเลย
ใช่ใช่
อันนี้ก็ยังเป็นดอกจันอีกข้อหนึ่งที่อยู่ในสิ่งที่ควรจะต้องปรับปรุงใน ซี เอ็ม เอส อยู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับจะถามเรื่องวิชาอื่นๆที่เป็นของคนอื่นเนี่ยก็ก็เหมือนกันเมื่อกี้ฮะ แต่ สรุปแล้วก็คือ จะต้องกรอกเราจะต้องกรอกวิชาศึกษาทั่วไปวิชา ฟิสิกส์หนึ่งอะไรอย่างนี้คือคือเราต้อง
เรา
แต่ละคนต้องทำจริงๆแหละฮะ
เรากรอบนะคะ
มันมันไม่สามารถจะมาจากตรงกลางได้จริงๆแหละ
เราเรา เราต้อง mapping ใน ซี เอ็ม เอส ค่ะ
mapping ได้แต่ว่า ไอ อะไรอะรายละเอียดวิชาเนี่ยครับ
เราคือตอนนี้
ไม่ต้องใช่ไหม
ตอนนี้คือถ้า mapping ไปที่วิชา จะให้เขาเอาตัวเลขอะไรของวิชาไปคำนวณที่หลักสูตรอาจารย์ล่ะคะ ตอนเนี้ย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นใน ซี แอล โอ ของเขาอะ ซี แอล โอ ข้อหนึ่งอาจจะเป็น เรื่องความรู้ ซี แอล โอ เรื่องหนึ่งอาจจะเป็นทำงานเป็นทีม ซึ่ง ซี แอล โอ ของอาจารย์อยู่คนละข้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์แมปแค่วิชามา มันจะวิ่งไปไหน ค่ะ